อันนี้เขาเรียกอะไร
สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็ จะทำหมกนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยก็ จะไปตัดตะไคร้กับตัดใบตอง ตอนนี้พี่ต้อยเก็บใบย่านางมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตัด ตะไคร้กับ ตัดใบตองกันค่ะ เดี๋ยวเดินลุยไปก่อน นี่ค่ะ ไปที่ทุ่งนา คะนา เดินลุยไป เอาใบตอง แล้วก็ ตะไคร้ ทำหมกกินนะคะ มีซื้อหน่อไม้มาแล้วก็ ซื้อหมูสามชั้นมาแล้วล่ะ เดินลุยก่อน <laughs> ดูทุ่งนา ทุ่งนาน้ำเริ่มจะแห้งแล้ว ตอนนั้นฝนตกลงมาอีกน้ำโอ้ยดูนกปากห่างเต็มเลยตรงนู้น
ต้นทุเรียนยังรักกับต้นหอมมาแล้ว
ซื้อแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเรามา
จินดาแดง
ตะไคร้พริกจินดาแดงเราก็มีเยอะ นี่จับตะไคร้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยตัดตะไคร้ก่อน <laughs> หยุดแป๊บ นี่ตัดตะไคร้แล้วนะคะ นี่ค่ะตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเรามาตัดใบตองกัน ตัดใบตองกล้วยเมื่อกี้ถ่ายตะไคร้ลืม <laughs> ตอนตัดตะไคร้ลืมถ่าย ลืมเปิด เบิ่มเปิด ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยตัดใบตองก่อนนะ ใบตองกล้วยน้ำว้าไปทำหมกค่ะ ทำไม่กี่ห่อหรอกทำกิน ใบเหลืองๆก็ได้ อันนี้ใบมันเหลือง หมกหน่อไม้นะคะ ใส่หมูสามชั้นอร่อย ตะไคร้ตัดแล้ว เดี๋ยวตัดปลีกล้วยด้วยเลย
หน่อไม้อะต้อยเอาส้อมขูดเป็นเส้นๆนะ
จ้ะ
แล้วก็ตัด
นี่ตัดปลีกล้วยด้วยเลย ปลีกล้วยนี่ค่ะ
เอาส้อมขูด ทั้งหัวทั้งหน่ออะ
จ้ะ
เป็นเส้นๆแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ
ปลีกล้วยมันสุดแล้วเดี๋ยวพี่ต้อยตัดด้วยเลยดีกว่า โอ้ยสูงยังไม่เอาไม่ถึง เดี๋ยวค่อยตัด ค่ะ นี่ ใบตองลืมทุ่งนาจะแตกนะคะเนี่ย ไม่ค่อยนั่น เดี๋ยวเอาใบดีๆสักสองใบสิ ใบมัน แตกหมด
กล้วยน้ำว้าต้นตรงไหนอะ
ใช่ นี่ต้นกล้วยน้ำว้าหมด เพราะว่าใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ ใช้ได้ ถ้าใบตองกล้วยหอมมันจะใช้ไม่ได้ ค่ะได้แล้วค่ะ กล้วย ทำหมกนะคะ อร่อย แซ่บๆ ใส่ลูกโดดด้วย อร่อยเลย มดชอบมากัดนะ ใบตองมันจะแตกหมดแล้วค่ะ
ก็ยอดอ่อนๆตรงนั้นก็ได้นะต้อยช่วงนั้นน่ะไปเอาอย่างนั้นทำไมล่ะ ตัดได้น่ะ อีใบนะ ลองอีใบรองใบอ่อนน่ะก้านรองใบอ่อนไม่ใช่เออนะก้านนั้นแหละ แล้วก็อีกก้านฝั่งทางนี้อ่ะ
จ้า
อีใบใหญ่นั่นก็ตัดได้นะใบใหญ่ต้นเป็น
ตอนนี้ใบก็ดีอยู่
ใบดีนะตัดไปเถอะ เดี๋ยวจะนี้ถ้าชมพู่เริ่มออกนั่นนะต้องรีบห่อเลยไม่งั้นไม่ได้หรอก จะลอกทิ้งหรอก
ได้แล้วค่ะ ใบตองทำหมกนะคะ พอละทำไม่กี่ห่อค่ะนิดหน่อย หมกหน่อไม้นะคะ ใส่หมูสามชั้น ตัดตะไคร้แล้วนะคะ ต้นหอมแล้ว ใบแมงลักแล้ว หน่อไม้ต้มนะคะ โอเคนะคะ Thank you for watching ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่ประมาทการอย่าตกนะ โควิดก็ต้องระวัง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย สวัสดีค่ะ